สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของข้อมูลผลิตภัณฑ์ Galvanic System ทู นั่นเองค่ะ Galvanic System ทู นะคะจะเป็นอุปกรณ์เดียวที่มีความหลากหลายของการใช้งานนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความต้องการในการใช้งานของตัวเครื่อง Galvanic System นี้กับอะไรนะคะโดยหัวสัมผัสของเครื่อง Galvanic System ทู นี้สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะเป็นหัวลักษณะของตัวกลมๆซ้ายมือสุดนะคะก็จะเป็นหัวที่ใช้กับใบหน้าของแต่ละบุคคลนะคะใช้ควบคู่กันกับตัว Facial Gel หรือตัว Power Mask ก็ได้ หัวถัดมานะคะจะเป็นหัวสปอร์ตที่ใช้ควบคู่กันกับ Two Face Line Corrector หรือตัว Eye Mask ก็ได้นะคะ หัวถัดมาอีกนะคะจะเป็นตัว Body นะคะที่ใช้ควบคู่กันกับ Body Gel นะคะก็จะเป็นตัวช่วยดูแลนะคะผิวที่เลือนร่างของทุกท่านนั่นเอง และหัวสุดท้ายที่ลักษณะคล้ายๆกับหัวหวีนี้นะคะจะใช้ควบคู่กันกับ ageLOC Nutriol Intensive Scalp and Hair Serum นะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยดูแลสภาพเส้นผมของแต่ละบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะโดยในคลิปนี้นะจะให้ทุกท่านได้รู้จักกันกับตัว Facial Gel ก่อนนะคะและใช้พร้อมกันกับหัวที่เป็นหัวเฟสนะคะหัวด้านซ้ายมือของจอของทุกท่านนั่นเองนะคะตัว Galvanic System ทู นะคะที่เป็นตัว Facial Gel นี้นะคะจะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูนะคะผิวของทุกท่านจากความอ่อนล้านะคะสู่ผิวที่มีความชุ่มชื้นนุ่มสะอาดแล้วก็ให้ความสดชื่นกับผิวของทุกท่านผ่านสองขั้นตอนง่ายๆนะคะเริ่มต้นด้วยกันกับการทำทรีทเมนต์ผิวหน้าของท่านผ่านเจลหลอดสีขาวที่เขียนหน้าหลอดว่า Pre-Treat Gel นั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวช่วยทำความสะอาดผิวของทุกๆท่านนะคะขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวใช้ระยะเวลาในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมดสองนาทีหลังจากนั้นใช้หลอดสีฟ้านะคะที่เขียนว่า Treatment Gel นะคะก็จะเป็นสารสำคัญที่จะช่วยทรีทเมนต์ผิวหน้าของทุกท่านนั่นเองโดยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาในการทำทรีทเมนต์สามนาทีดังนั้นนะคะใช้รวมกันหลอดสีขาวและหลอดสีฟ้านะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดและทรีทเมนต์ผิวหน้าในห้านาทีนะคะถ้าหากคุณทำทีละครึ่งหน้านะคะก็จะใช้ ครึ่งหน้าห้านาทีแล้วก็อีกครึ่งหน้าอีกห้านาทีนะคะรวมเป็นสิบนาทีนะคะนั่นแปลว่า ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะในการขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าของคุณนั่นเองนะคะโดยกลไกของการใช้งาน Galvanic System นี้นะคะวิธีการใช้นะคะให้ทุกท่านกดไปที่ปุ่มตรงกลางของเครื่องและใช้ควบคู่กันกับหัวสัมผัสที่เป็นหัวหน้านะคะกดไปที่ปุ่มตรงกลางจนหน้าจอ แอล อี ดี โชว์หมายเลขหนึ่งนะคะพร้อมจุดไข่ปลาเล็กๆสองจุดนะคะซึ่งเป็นตัวบอกระยะเวลาในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมดสองนาทีนั่นเองนะคะ บีบเจลในหลอดสีขาวนี้นะคะ ลงบนผิวหน้าของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าทำทีเดียวทั้งหน้าเลยก็บีบจนหมดหลอดเลย แต่ถ้าทำทีละครึ่งหน้าให้บีบทีละครึ่งหลอดนะคะ สารสำคัญที่อยู่ในเจลหลอดสีขาวนี้จะมีประจุเป็นลบ และเมื่อเจอกับประจุเป็นลบของเครื่องนะคะ ที่ปลดปล่อยปั่นกระแสกัลวานิกของเครื่องของเรานี้นะคะ ลบเจอกับลบก็จะเกิดการผลักกันนะคะ ผลักให้สารสำคัญวิ่งเข้าดักจับสิ่งสกปรกที่ผิวหน้าของทุกท่านรวมไปถึงวิ่งเข้าสู่ระดับรูขุมขนไปล้อมสิ่งสกปรกเอาไว้นะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวนะคะ หลังจากทำทรีทเมนต์ครบ สอง นาทีแล้วทุกท่านสามารถใช้กระดาษเปียกทิชชู่เปียก หรือว่าล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้กดนะคะไปที่ปุ่มตรงกลางเครื่องอีกครั้งหนึ่งจนหน้าจอ แอล อี ดี โชว์หมายเลขสอง พร้อมจุดไข่ปลาเล็กๆ สาม จุดนะคะ เพื่อเป็นตัวบอกเวลาในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมด สาม นาที บีบตัวเจลออกมานะคะที่ผิวหน้าของคุณอีกเช่นเคยนะคะ โดยในหลอดสีฟ้าที่เขียนว่าทรีทเมนต์เจลนี้สารสำคัญที่อยู่ข้างในจะมีประจุเป็นบวกนะคะ บวกของเจลเจอกับบวกของเครื่องจะเกิดการผลักกันนะคะทำให้สารสำคัญวิ่งสู่ผิวนะคะ เพื่อเป็นการทำทรีทเมนต์นะคะ ในแง่ของการลดเลือนริ้วรอยและยกกระชับผิวให้กับทุกๆท่าน รวมไปถึงนะคะ ประจุบวกของเครื่องจะมีประจุนะคะที่ตรงข้ามกันกับตัวเจลที่ขั้นตอนที่หนึ่งได้ห้อมล้อมสิ่งสกปรกในระดับรูขุมขนเอาไว้นะคะทำให้เกิดการดูดกันนะคะ ดูดเอาสิ่งสกปรกขึ้นมาที่ผิวหน้าของทุกๆคน ขั้นตอนนี้จึงเป็นขั้นตอนของการทำทรีทเมนต์พร้อมกันกับการทำความสะอาดผิวของทุกท่านนั่นเองค่ะ และนี่คือประสิทธิภาพนะคะของตัว Galvanic System ทู ที่ใช้พร้อมกันกับตัว Facial Gel ที่จะช่วยทำความสะอาดผิวและยกกระชับผิวของทุกท่านไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ